ธาตุสายฟ้าระดับสูงเหรอ
นายก็เห็นว่าเขาฆ่านักล่าเครื่องในพวกนั้นอย่างง่ายดายอย่างกับเขาเชือดไก่
ที่ปรึกษา ดูเหมือนพวกมันไม่ใช่นักล่าเครื่องใน
ขอฉันดูหน่อย พวกมันไม่ใช่นักล่าเครื่องในจริงๆ พวกมันดูเหมือนอสูรทะเลล่อลวง พวกมันก็เหมือนลิงทะเล พวกมันมักอยู่ทุกมุมของมหาสมุทร สัญญาณเตือนทำงานผิดพลาด อสูรทะเลประเภทนี้มักชอบแกล้งทำเป็นนักล่าเครื่องใน
อย่างไรก็ตาม ต่อให้พวกมันไม่ใช่นักล่าเครื่องใน เราก็อยู่ที่นี่นานไม่ได้ ถูกต้อง ออกไปจากที่นี่ก่อนเถอะ
เมืองถูกโจมตี
ไอ้นักล่าเครื่องในเวรเอ้ย พวกมันรุกรานเมืองในตอนที่เราไม่อยู่ ไปที่นั่นกัน ด้านทิศใต้ของภูเขาชวนกุง
กำลังพยายามลอบโจมตีเราเหรอ ไปเตือนหน่วยลาดตระเวน กับดักแมงมุมชั่วร้าย พวกมันมีเยอะมาก ชีชี เป็นไงบ้าง นักล่าเครื่องใน สิ่งมีชีวิตเจ้าเล่ห์พวกนี้ล่อทีมของเรา5ทีมไปยังทะเลลึก พวกมันอยากใช้ประโยชน์จากการที่เราแยกกันไปเพื่อโจมตีเมืองใหม่ โชคดีที่เราได้ผีเสื้อราตรีช่วยไว้ ฉันสงสัยว่าคนที่ออกไปยังมหาสมุทรเป็นไงกันบ้าง โม่ฟานก็ออกไปกับพวกเขา ไม่ต้องห่วง ฉันจะไปดูเอง ระวังตัวด้วย ระวังนะทุกคน
พลังจิต
น่ากลัวจัง
ถังเพลิง กรงเล็บมิติ ช่วยด้วย ทุกคนใจเย็นๆ เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ หนิงเซี่ย วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ